สวัสดีนะคะทุกคนทักทายวันนี้น้องฝนจะพาเข้าสวนมะม่วงที่ปลูกไว้น่ะเป็นน้ำดอกไม้จ้าทุกคนค่ะ นี่เราแกะถุงออกแล้วก็จะเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ ใช่ไหมเฮีย
อืม
เฮียลองดูลูกใหญ่ๆให้ด้วยนะเฮีย นี่นะคะทุกคน มาทำอะไรกันสองตายายอุ้ยอันนี้ยังไม่แก่อะไม่เอา
แก่แล้ว
ไม่เอาอะไม่เหลือง
ไม่เอาไม่ได้หรอกมัน แก่หมดแล้ว
พี่อะเหรอ
เนี่ยดู ได้แค่นี้แหละ
ยุ่งค่ะ อันนี้ลูกนี้สุกคาต้นเลยค่ะทุกคน ว้าว มีสุกคาต้นสองลูก เพราะว่านางแก่ เก็บใส่ถุงตัวเองด้วยนะ เพราะว่าตะกร้าน้องเต็มแล้วค่ะเนี่ย ดูสิ ว้าว ชิมกันไหม ชิมไหมคะ ชิมลูกสุกไหม
สกปรกมันเห่าเมื่อกี้แกะมันทำไมอีกแล้ว
เนี่ยอยากได้ลูกเหลืองๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยเหลืองๆเงี้ยค่ะ อย่างอย่างไซส์เงี้ยมันเขียวเกินไปอ่ะ เนี่ย
มันแก่แล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวมันอมเปรี้ยว เราก็เก็บไว้กินบ้างมันเยอะอยู่นะ
ไม่อมไม่อม
ดูดู
เนาะ ลื่นล้มยาเนระนาดหมดโอ้ย มีดมา
นี่ไงมีด
ไหน
มีดหนูคว่ำ อยู่ในตะกร้า
ไหน
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวเก็บมะม่วงก่อนนะ